มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาปิ๊งไอเดียเนี่ยนะเขาดัดแปลงผ้าขาวม้า เป็นดอกไม้เอาไป
อืม
ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แทนดอกไม้สวยไม่สวยต้องดูเอาดูดูนะ
ค่ะ
นี่นะครับ ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสยะโสธรนะครับมีผ้าขาวม้าโอท็อปลวดลายต่างๆสีสันสดใสเนี่ยนะฮะย้อมทั้งสีธรรมชาติเป็นเอกลักษณ์ให้ผู้มาเยือนเนี่ยไปซื้อเป็นของฝากเออนี่นะครับเนี่ยเยอะเลยใช่ไหมหลากหลายแบบนี้ทีนี้นางสาวจันฉายสามสีนี่นะครับเป็นประธานกลุ่มโอท็อปของเลิงนกทาเนี่ยบอกว่าตอนนี้ผ้าขาวม้าเนี่ยนะครับกำลังได้รับความนิยมมาก หลังจากที่ก่อนหน้านี้จำได้ไหมเออนี่คุณเศรษฐาไง
อืม อ๋อ เป็นผ้าพันคอใช
ไปต่างประเทศเนี่ยนะครับเนี่ย่เอาผ้าขาวม้าเนี่ยผูกคอใส่สูททับหลากหลายสีสันนะเอาไปจากภาคอีสานหลายจังหวัด เธอก็เลยเอาไอเดียนี้ครับนะฮะเนื่องจากว่ายะโสธรก็เป็นหนึ่งในดินแดนของผ้าขาวม้า นะครับเอามานะฮะดัดแปลงเป็นพวงมาลัยฮะคุณสองดูสิ
ค่ะ อู้สวย
พวงมาลัยที่ใช้ได้นะ ไม่ได้ทิ้งเหมือนดอกไม้
ค่ะ
ดอกไม้โอเคละมันก็สวยงามรูปแบบหนึ่งแต่ว่าเวลามันแห้งเหี่ยวไปก็ต้องทิ้งแต่ว่าเนี่ยพวงมาลัยผ้าขาวม้าเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่เสร็จปั๊บเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะเออใช้ได้เลยนี่ใช้ได้เลยนี่เห็นไหม
อืม
ผ้าขาวม้ารับสงกรานต์
ค่ะ
เออเนี่ยทำสวยด้วยสิ
สวยสวย
ราคาก็ไม่แพงนะราคาไม่แพงใช้ได้เลยนอกจากจะมีผ้าขาวม้านะยังมีเสื้ออ่าเสื้อรูปแบบต่างๆลักษณะเป็นไทยๆนี่แหละกางเกงเออกางเกงเห็นไหมชุด
ค่ะ อืม เขาตัดเป็นชุดสวยเลยชุดคุณผู้หญิง
นี่ชุดคุณสองไปใส่ในชุดนี้
ค่ะเป็นเดรสอา
สวยเป๊ะเลย ใช่ไหมครับเนี่ยจะเอาแบบลายไหนก็สุดแท้แต่ใช้ได้เลยนะ
ค่ะ ดีเลยค่ะ
อ้าวก็อุดหนุนกันนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าสินค้าของชาวบ้านเฮือนเฮานี่อยู่ที่เลืองนกทาจังหวัดยโสธรครับ
ค่ะ แล้วผ้าขาวม้าเสน่ห์ของเขาคือพอใส่หน้าร้อนแล้วมันไม่ร้อนนะพี่แป๊ะเนาะ มัน มันเหมือนระบายอากาศดีอะใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ใส่ได้จะดีนะพี่ว่า
อันนั้นไม่ใส่อะไรเลยตอนร้อนไม่ใส่อะไรเลย
ใช่
ผ้าขาวม้าก็ไม่ใส่
เออ มันจะคลายร้อน
ค่ะ ก็ลองอุดหนุนนะคะ ฝีมือของคนไทยบ้านเรานะ พูดถึงอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ต้องหาเครื่องดื่มเย็นๆสักหน่อย แล้วเครื่องดื่มเย็นๆที่ติดอันดับที่คนจะนึกถึงในช่วงร้อนๆแบบนี้ มะพร้าว
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวเลยค่ะนี่นะ
โอ้โหนะ เออ
แบบแช่เย็นเจี๊ยบเฉาะปุ๊บนี่เอาหลอดดูดน้ำฟวบแล้วเอาช้อนมาแคะเนื้อกินต่ออีกโอ้โหนี่นะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วตอนนี้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไปที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในจังหวัดนครพนม ไม่ใช่แค่จังหวัดนครพนมจังหวัดเดียว หลายๆจังหวัดอากาศร้อนที่สุดเลยค่ะ อุณหภูมิสูงขึ้นไปกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส ก็ส่งผลกระทบนะ คนก็อยากจะกินอะไรเย็นๆชื่นใจ ไอศกรีมเนี่ยขายดี เครื่องดื่มเย็นๆอย่างมะพร้าว ขายเป็นลูกๆแบบนี้อยู่ริมถนนนะคะ ขายดิบขายดีด้วย บ้านหนองหอยตำบลพุ่มแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม เส้นทางที่เชื่อมขับผ่านไปยังอำเภอธาตุพนมเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญค่ะชาวบ้านที่อยู่ริมถนนเขาก็ขายน้ำมะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอมแช่เย็นมะพร้าวเผาแช่เย็นวุ้นมะพร้าวแช่เย็นเน่จากเมื่อก่อนก็อ่ะพอขายได้พอร้อนๆแบบนี้เนี่ยสร้างรายได้วันละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทเลยค่ะคาดว่าจะขายดีไปตลอดช่วงสงกรานต์และพอทำเป็นแพ็กเกจจิ้งแบบนี้คุณผู้ชมมันกินง่ายคือถ้าขายเป็นลูกๆแล้วไม่ได้เฉาะเนี่ยอันนี้มันจะกินยากแหละอันนี้ก็ต้องกลับไปกินที่บ้านแล้วแต่นะคะเขาก็จะมีการเหมือนแบบเฉาะเอาไว้เหมือนเป็นรอยอ่าเป็นรอยบ้างเอาไว้พอคุณกลับไปที่บ้านปุ๊บคุณก็เอาช้อนแงะเปิดฝาปุ๊บกินได้ง่ายหรือว่าจะให้เปิดปากกว้างๆแล้วก็ใส่เป็นแพ็กเกจมีถุงพลาสติกหุ้มอีกทีหนึ่งเนื้อนี่ขุดมาให้แล้วนะคะใส่ปากอย่างเดียวเลยโอ้โหมันสะดวกมากเลยนะคะอย่างวุ้นมะพร้าวแช่เย็นเนี่ยเขาขายลูกละสามสิบห้าบาทจัดโปรด้วยสามลูกร้อยนี่สามลูกร้อยพี่แป๊ะมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวเผาเนี่ยสามใช่ใช่สามลูกร้อยนะอากาศร้อนๆแบบนี้เหมากันเป็นจำนวนมากบางทีต่างจังหวัดมาขนไปเก็บสต็อกไว้ขายนะบางคนเขาเปิดร้านอาหารเนี่ยคะมะพร้าวก็ขายดิบขายดีเนี่ยเนี่ยแม้ตามถนนตรงเนี้ยค่ะบ้านหนองหอยตรงไปเรื่อยๆจะมีตามข้างทางมีขายวุ้นมะพร้าวขายมะพร้าวเป็นลูกๆขายน้ำมะพร้าวเป็นขวดๆนี่คุณผู้ชมเผื่อลองแวะเวียนผ่านไปแถวๆนาแกก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ครับ จากนาแกเนี่ยขยับมาที่กลางภาคอีสานอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับเทศกาลเนี่ยเริ่มแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะคือขอนแก่นเนี่ยเขาเล่นเขาเล่นเขาเรียกว่าเล่นสงกรานต์
สงกรานต์
แบบที่ว่าเนี่ยอิงอิงวัฒนธรรมประเพณีที่สวยงามมาโดยตลอดเลยนะครับทำเป็นเรียกว่าคลื่นมนุษย์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่เป็นเวฟเล่นเวฟเออ
ใช่เป็นเวฟ ที่คลองส่งน้ำชลประทานหรือคลองสามสายบ้านดอนยางตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่นะมีประชาชนนะครับทั้งเด็กเล็กทั้งผู้ใหญ่นะครับไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับเพื่อคลายร้อนกันอย่างเรียกว่าสนุกสนานว่าอย่างนั้นเถอะคุณสองครับนะฮะอุณหภูมิเมื่อวานนี้สี่สิบองศาใช่ไหมครับ
ค่ะ โอ้โหมันร้อนจัดมากๆเลยพี่แป๊ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกร้อนๆเครื่องดื่มเอาไม่อยู่แล้วเอาลงไปทั้งตัวลงไปทั้ง <laughs> ลงไปทั้งร่างแบบนี้เลยเล่นน้ำกันนะคะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆก็ต้องมีห่วงยางเอาไว้หน่อยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
การเล่นกันเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
อากาศมันร้อนแต่ละวันเนี่ยโอ้โหเนี่ยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยนะอาจจะทะลุไปถึงเนี่ยสี่สิบองศา
เป็นได้
สี่สิบสององศาด้วยซ้ำไปเพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ตรงกระบาลอยู่ตรงหัวของชาวบ้านเลย
ใช่
อ่านี่มันร้อนจัดว่าอย่างนั้นเถอะทีนี้ในระหว่างเล่นเนี่ยก็มีพี่ๆฝ่ายปกครองพี่ๆตำรวจนะครับเนี่ยก็พี่ๆสาธารณสุขเนี่ยมาดูมาตรวจตราดูแลความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับให้ประชาชนนำลูกหลานมาเล่นน้ำเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันนะครับอย่าให้ลูกหลานนี่คลาดสายตาว่าอย่างนั้นเถอะเพราะว่าน้ำกับเด็กเนี่ยแน่นอนเด็กมีความสุขแต่ถ้าพลาดพลั้งไปนี่นะครับอาจจะมีปัญหาได้ว่าอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ทีนี้อ้าวร้านขายเครื่องดื่มใช่ไหมอ่ามันก็ห้ามไม่ได้หรอกนะครับเขาก็ไปตรวจตรานะนี่นะครับไปตรวจหน่อยว่าใครเอาเหล้าอะไรมาขายเนี่ยมีใบอนุญาตไหม
ใช่
นะครับแน่นอนไอ้เรื่องเหล้าเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นอของการทะเลาะวิวาทกันเขาก็เข้มงวดกันใช่ไหมครับเพราะว่าปีนี้เทศกาลสงกรานต์เนี่ยรัฐบาลก็ให้จัดเนี่ยโอ้โหเนี่ยเกือบเดือนเลยนะ
อืม
เออเนี่ยเกือบเดือนเลยสนุกสนานกันอย่างเต็มที่แต่ท่ามกลางความสนุกสนานเนี่ยนะครับก็ต้องระแวดระวังความไม่ปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย
นี่
ถ้าพูดถึงจังหวัดขอนแก่นเนี่ยอยากจะฝากหน่อยท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ
ค่ะ
วันเสาร์ที่หกเนี่ย เสาร์ที่หกนี้นะครับคือผมกับคุณสอง
ค่ะ
จะไปร้องเพลงกัน
<chuckles>
จะไปร้องเพลงเนี่ยนะฮะคอนเสิร์ต Workpoint on Tour
ใช่ค่ะ
อยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
งานนี่มันเริ่มสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ใช่ค่ะ ยาวไปเลยถึงดึกดื่น
คุณสองเตรียมเพลงไว้กี่เพลง
อุ๊ย พี่แป๊ะเอาจริงเหรอ?
อ้าวเขาก็ไปไปปะทะใครปะทะลำไยไหทองคำอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
ไปปะทะเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรอย่างเงี้ยเออ
คือเขาไปดู เอ่อ คุณลำไยอย่างเดียวนะคะ อย่าให้เราร้องเลยนะคะ
ไม่ เราก็จะปะทะลำไยไหทองคำด้วยเออใช่
เราก็จะเอาด้วยนะเออ เอา ๆ ๆ
บางคนบอกลุงแป๊ะอย่าไปปะทะลำไยเลยไปปะทะแม่นกน้อยเหมาะแล้วว่าอย่างนั้นเออนะครับ
<chuckles> นี่เป็นเน้นไปเซิ้งค่ะ
วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่หกนี้นะครับผมกับคุณสองจะไปที่ขอนแก่นนะครับเขาเรียกว่าคอนเสิร์ต
ค่ะ ค่ะ ใช่
Workpoint on Tour
ถูกต้องค่ะ
ครับไปเจอกันที่นั่นนะครับ
ที่อำเภอพลนะคะ เผื่อแวะเวียนทักทายกันไปได้ถ่ายรูปนะ แล้วก็คอนเสิร์ตเขามียาวๆ เห็นว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเลยนะคุณผู้ชม
ครับ
ขยับไปที่พิษณุโลกหน่อยค่ะ คือช่วงเทศกาลเชงเม้งเนี่ยนะคะ ลูกหลานเนี่ยก็จะไปกราบไหว้บรรพบุรุษที่สุสานจีนเนาะ ทีนี้เขามีการจัดฉายหนังกลางแปลง เพื่อให้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษได้รับชมภาพยนตร์ในช่วงเชงเม้งค่ะ เดี๋ยวดูกันสักหน่อย นี่ สาม เมษายนที่ผ่านมา มีหนังหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ สุสานจีนพิษณุโลกถนนดีอินตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีนก็เข้ามาทำความสะอาดจัดเตรียมสถานที่สุสานแล้วก็ประกอบพิธีกราบไหว้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ขณะเดียวกันก็จ้างหนังมาด้วย เป็นหนังกลางแปลงอ่ะคุณผู้ชมเขาติดตั้งจอขนาดใหญ่เลยค่ะ ยาวประมาณ สิบ เมตร แล้วก็ฉายแบบฟิล์มโบราณเลย เออ นี่ให้ดวงวิญญาณที่ บรรพบุรุษนี่นะ ได้ชมหนังอะไรแบบนี้นะคะ ตามความเชื่อก็เหมือนสร้างบรรยากาศในช่วงกลางค่ำกลางคืนที่ไม่ดูเหงาเปลี่ยวหรือว่าดูน่ากลัวด้วยนะคะ ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเนี่ยเขารู้กันว่าเดี๋ยวเชงเม้งเนี่ยก็จะมีการฉายภาพยนตร์ฉายหนังกลางแปลงแบบนี้แหละนะ เอาเราเป็นคนเราก็แอบมาดูได้นะคะ <laughs> เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เจ้าหน้าที่สมาคมจีนจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่าการฉายหนังครั้งนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่ากงเหล่าม่าอากงอาม่าที่ถูกนำร่างมาฝังไว้ที่สุสานจีนเนี่ยให้ได้รับชมในช่วงเชงเม้ง ก็ไม่ได้มีเหล่ากงเหล่าม่าท่านใดกลับมาบอกว่าสนุกหรือเปล่า <laughs> อย่ากลับมาเลย
ดูเงียบๆดูเงียบๆ
ดูเงียบๆนะคะ อย่างภาพยนตร์ที่เขาฉายก็คือเรื่องวิ่งขโยงฟัด เออ
อ่ามีเฉินหลงใช่ไหมพี่นะอ่าล้อหล่อนะเฉินหลงนะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ หนังไทยก็เรื่องจักกะแหลนเน่นะคะก็ฉายหนังกลางแปลงเป็นแบบนี้ประจำทุกปีนะ
ครับ อ่า
ลูกหลานก็จะได้มากราบไหว้บรรพบุรุษ บรรยากาศก็ก็ถือเป็นกุศโลบายนะคะ มันจะไม่เหงา มันจะไม่น่ากลัวพี่แป๊ะเพราะจะมีแสงไฟจาก
ครับ
หนังมีเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แต่ใครจะไปกลางคืนอ่ะ
ก็คนดูก็เยอะแยะเลยนะฮะแต่ว่าคนฉายเนี่ยนะครับพนักงานฉายเนี่ยก็เหงาหน่อย
เออใช่หรือเปล่าพนักงานฉายเป็นคนหรือเปล่า
นะครับ เป็นคนนะเป็นคนเวลาเปลี่ยนเปลี่ยนม้วนม้วนหนังอ่ะเออก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
นั่น <chuckles> หลอกกันเอง ค่ะ อืม